ก่อนที่ลูกค้าจะซื้อบ้านจากโครงการของเรา เขาไม่ได้ดูเราเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ เขาดูเราพอสมควร เขาดูเพจเรา ดูข้อมูลเรา ดูคอนเทนต์ของเรา ติดตามความคืบหน้าของหน้างานเรา ว่างๆ เขาขับรถดูทำเล ขับรถดูหน้างาน ดูความคืบหน้า ดูความเคลื่อนไหวของหน้างาน ภาพรวมเป็นยังไง และเขาดูโครงการอื่นๆ ประกอบเทียบเคียงกันด้วย เขาสอบถามข้อมูล จากท่านเจ้าของโครงการ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วเขาก็มาวิเคราะห์ สรุป มีโครงการไหนที่เข้าเกณฑ์เข้าเงื่อนไข จากการที่เขาหาข้อมูลมา นำไปสู่การสอบถามในเชิงลึกต่อไป ดังนั้น เราซึ่งเป็นเจ้าของโครงการจะต้องสื่อสารกับลูกค้าตลอด ด้วยความจริงใจ และให้อะไรบางสิ่งบางอย่าง เสมอครับผม ให้ข้อมูลให้ความรู้ ให้การแก้ปัญหาให้ความสบายใจ นะครับให้ความรู้สึกดีๆ กับลูกค้าของเรา แล้ววันหนึ่ง ถ้าลูกค้าคิดถึงบ้านเขาจะคิดถึงโครงการเราเป็นอันดับแรก ฝากด้วยนะครับผม อย่าหวังเพียงแค่ขายวันสองวัน ต้องทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ แล้วเจอกันนะครับผมอย่าปล่อยมือจากความฝันของตัวเองการสร้างบ้านขายเริ่มจากหนึ่งหลังก็ได้ ผมโค้ชเดี่ยว ขอบคุณครับ